ประเด็นที่สี่ก็จะสอดคล้องกันกับนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาได้ให้ นโยบายกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตเช่นเดียวกัน วันนี้เรามีปัญหาอยู่ก็คือ นอกจากโรงเรียนแข่งขันสูงในข้อประเด็นที่สามที่เราพูดกันเนี่ย เราก็มีอีกโรงเรียนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเราต้องการคือเดิมทีเรามีโรงเรียนกระจายอยู่ ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ ที่มีหมู่บ้านและก็มีวัดมีโรงเรียน หรือมีมีบ้านมีมัสยิดและก็มีโรงเรียน เราก็ ถือว่าการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญเราก็มุ่งขยายโอกาสให้กับนักเรียนในทุกหมู่บ้าน เราก็จะมีโรงเรียนอยู่จำนวนมากกระจายแต่ปัจจุบันนี้ประชากรเนี่ย มี การเกิดน้อยลง และ ผู้ปกครองเองถนนหนทาง เองก็ดีขึ้นผู้ปกครองก็ให้ความสำคัญการศึกษามากขึ้น การมองมิติโอกาสกลายเป็นเรื่องรองการมองคุณภาพกลายเป็นเรื่องสำคัญเนี่ย ก็ทำให้เกิดโรงเรียนขนาดเล็กอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ทีนี้ก็จะมีคนที่มี ปัจจัย ทางด้านเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยก็จะไม่สามารถส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆในเมืองได้ก็จะเรียนอยู่โรงเรียนใกล้บ้าน แต่ก็เป็นโรงเรียนที่คุณภาพไม่สามารถจัดได้เท่ากับในเมืองเนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องปัจจัยหลายๆประการ จากแนวคิดตรงนี้ท่านรัฐมนตรีเองก็ต้องการให้หาวิธีการทำยังไงจะลดความเหลื่อมล้ำให้กับ คนในพื้นที่ห่างไกลในชนบท ได้อยู่ได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันก็ต้องการให้ในโรงเรียนประถมศึกษานะครับที่เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลถึงป หกเนี่ย มีโรงเรียนที่มีคุณภาพกระจายอยู่ทุกตำบล หรืออยู่ในตำบล สองตำบลต่อหนึ่งโรงเรียนที่ที่มีความใกล้เคียงกัน ก็จะจึงเกิดนโยบายที่ว่าโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลที่ว่าเนี่ย แต่การทำโรงเรียนตรงนี้เราไม่มีเจตนารมณ์ว่า ทุกตำบลต้องมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล แต่อาจจะรวม สองสาม ตำบล มามีโรงเรียนที่มียกระดับคุณภาพนะครับ ที่มีโรงเรียนที่มีความพร้อมนะครับเป็นรองรับ ให้กับ คนใน พื้นที่บริเวณใกล้เคียงนั้นได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หรือเรียกว่าจัดเป็น คอมเพล็กซ์ นะครับทางการศึกษา ไว้ในในในจุดของจุดรวมในพื้นที่ภูมิภาค ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่ท้าทาย นะครับในการดำเนินการของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ที่จะเลือกพื้นที่เลือก องค์ประกอบปัจจัยหรือตัวป้อนที่จะไปสนับสนุนให้เกิด โรงเรียนที่มีคุณภาพในพื้นที่ในโซน นะครับซึ่ง ผมคิดว่าในการทำโรงเรียนเนี่ยเราจะไม่เน้นว่าพอมีโรงเรียนตรงนี้แล้วต้องยุบโรงเรียนนั้นใช่ไหมไม่ใช่ โรงเรียนที่มีอยู่เดิมเนี่ยเราก็จะแปลงสภาพกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ ด้วยรูปแบบใหม่ เช่นเราสร้างคอมเพล็กซ์ทางการศึกษาขึ้นในตำบลหนึ่ง แล้วมีสาม สอง สามตำบลที่อยู่ใกล้เคียงมามาเรียนเนี่ย เราก็ต้องมีการจัดพาหนะให้กับนักเรียน โดยให้นักเรียนเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ได้เรียนที่ไหนได้เรียนในโรงเรียนที่มีห้องเรียนที่มีประสิทธิภาพ มีสระว่ายน้ำสมมติอยากได้สระว่ายน้ำมีสนามฟุตบอลดีๆมีอินเทอร์เน็ตที่มีความพร้อมสูงมีคุณครูภาษาต่างประเทศเข้ามาจัดการเรียนการสอนอยู่ในโรงเรียนนี้ ส่วนโรงเรียนที่เรา นักเรียนเคลื่อนมาเรียนที่โรงเรียนหลัก ตรงนั้นเราก็อาจจะปรับเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านอาชีพเช่นแปลงจากโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเป็น โคกหนองนาโมเดลเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง หรือเราจะปรับบางโรงเรียนเป็นโรงเรียนฝึกอาชีพนะครับ ที่เป็นลักษณะอาชีพในท้องถิ่น อาชีพใดอาชีพหนึ่ง ซึ่งก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปใช้พื้นที่ตรงนั้นอย่างเต็มที่ อันนี้ก็ให้ทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ได้ลองไปดูแผนที่หรือดูข้อมูลพื้นฐาน แล้วก็กำหนด นะครับจุดในการที่จะ สร้างหรือปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนที่มีเป็นศูนย์กลางทางการศึกษา ที่มีคุณภาพของตำบล ในภูมิภาคนั้นๆหรือในโซนท้องถิ่นนั้นๆ ในแต่ละเขตไม่จำเป็นว่าต้องมีทุกตำบลนะครับอาจจะสองตำบลรวมเป็นหนึ่งสามตำบลรวมมาเป็นหนึ่งจัดรวมกันตรงนี้นะครับเพื่อให้ประชากรในวัยเรียนได้เรียนอย่างมีคุณภาพซึ่งผมขอยกตัวอย่างกรณีนี้ที่ภูเก็ตที่ท่านรัฐมนตรี ได้กรุณาลงพื้นที่ไปที่ภูเก็ต ภูเก็ตนี่เป็นเมืองพิเศษ นะครับเป็นเมืองการศึกษาที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วมีโรงเรียนนานาชาติเกิดขึ้นจำนวนมากและมีคนต่างชาติมาอยู่อย่างมากมาย หรืออาจจะบอกได้ว่าเกาะภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองนานาชาติไปแล้ว ทีนี้มันก็จะมีนักเรียนที่ส่วนใหญ่ส่วนกลุ่มหนึ่งที่ของผู้ปกครองมีเงินเนี่ย ก็จะเอาลูกไปเรียนโรงเรียนนานาชาติ แล้วก็เอาลูกไปเรียนในโรงเรียน ที่มีคุณภาพแข่งขันสูงในเมือง จึงทำให้เกิดโรงเรียนที่มีขนาดเล็กหรือขนาดกลางในกระจายอยู่ตามหมู่บ้านและชุมชน นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยตรงนี้ไว้นานเนี่ยก็จะเหมือนเกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างเด็กที่เรียนอยู่ในโรงเรียนของเราที่อยู่ห่างไกล คุณภาพสู้เด็ก ต่างประเทศที่ไปเรียนในโรงเรียนนานาชาติไม่ได้การหาอาชีพก็จะ มีความเหลื่อมล้ำกัน พอไปดูพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากเราไปสร้างโรงเรียนคุณภาพให้เกิดขึ้น โดยผมให้แนวคิดว่าที่ผมบอกว่าใช้โรงเรียนเป็นฐานใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนหรือใช้พื้นที่เป็นฐานใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนเนี่ย มันก็เหมาะสำหรับภูเก็ตเราจะไม่บอกว่าโรงเรียนคุณภาพตำบลที่ภูเก็ต เราจะบอกว่าเราจะสร้าง โรงเรียนนานาชาติเพื่อชุมชน นะครับ เพราะนั้นถ้าถ้าเราจะให้โอกาสกับเด็กภูเก็ตเนี่ยให้เขาอยู่ใน อาชีพที่มีงานทำที่ดีในภูเก็ตภาษาก็กลายเป็นเรื่องสำคัญ เพราะนั้นถ้าหากเราสร้างโรงเรียนนานาชาติขึ้น ในให้กับชุมชนได้จริงๆเนี่ยมันก็เหมือนเปิดโอกาสหรือลดความเหลื่อมล้ำของคนภูเก็ตได้มีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนดีๆแล้วก็จะได้ทำงานในที่มีคุณค่าที่มีเงินเดือนสูงๆซึ่งตรงนี้ ผมคิดว่าคนทางภูเก็ต นะครับถ้าได้ฟังแนวความคิดนี้นะครับแล้วท่านรัฐมนตรีเองท่านก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะสร้างโมเดล ที่ภูเก็ตให้เป็นโมเดลที่เริ่มต้นของของประเทศเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าถ้าถึงขั้นหนึ่งเราได้ข้อมูลที่เพียงพอ นะ จากพื้นที่แล้วเนี่ยก็จะเสนอท่านรัฐมนตรีได้พิจารณาถ้าหากท่านเห็นชอบว่าภูเก็ตเป็นเมืองที่ควรจะสร้างเป็นเป็นต้นแบบก็อาจจะเริ่มต้นที่ภูเก็ตหรือจังหวัดอื่นเห็นว่าตัวเองมีโมเดลดีๆ มีพื้นที่ที่เหมาะสมก็สามารถที่จะนำเสนอในในโมเดลลักษณะแบบนี้ซึ่งผมคิดว่าท่านรัฐมนตรีเองท่านได้ลงพื้นที่ด้วยตนเองนะครับไปสัมผัสด้วยตนเองท่านก็จะมีข้อมูลเชิงลึกเพื่อมาประกอบการตัดสินใจ แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าแนวคิดที่ท่านต้องการออกแบบคราวนี้มันตอบโจทย์ในเรื่องว่า คุณภาพ นำโอกาส นะครับถ้าหากดำเนินการแบบนี้ในทุกพื้นที่ได้เนี่ย เราก็จะมีโรงเรียนคุณภาพกระจายอยู่ทั่วประเทศของเราซึ่งเราก็จะลดความเหลื่อมล้ำหรือสร้างโรงเรียนให้มีคุณภาพใกล้เคียงกันดังที่ทุกคนต้องการได้อันนี้เป็นประเด็นที่สี่